กลางพร้อมแล้ว
พี่สาวสวยๆค่ะ พามากินอะไรคะ ส้มตำค่ะที่ห้าง
ใครอะ
ใครอ่ะ
วิดีโอหรือว่าอะไรอะ
วิดีโอดี
แต่ว่าส่งไปแล้วหรือว่ายังไง
ยังไม่ได้ส่ง
อ๋อ
แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกแถวบ้านเราเรียกผัดหมี่นะคะ แถวบ้านเราเรียกผัดหมี่แถวนั้นเขาเรียกอะไร
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
อ่า
ผัดซีอิ๊วอร่อยไหมพี่
อร่อย
หอยทอดด้วยอ่ะน่ากินสุดๆอ่ะ
มาก อืม
เห็นแล้วหิวเลย
ข้างล่างมีหอยนะ
แต่หอยตัวไม่ค่อยใหญ่เหมือนชลบุรีเนาะ
อ่า
นี่ชลบุรีจะใหญ่มาก
อิจฉาไม่เอ
เอ๊ะ เอ๋พวกกู อร่อยมากเลยเพื่อน แล้วเดี๋ยวจะไปดูหนังกันต่อด้วยแหละอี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 เสร็จแล้วก็อาจจะมีดินเนอร์กันเนาะสองคน
เสียใจแล้วนะอยู่ไกล
อืมอยู่ไกลอดเดะ น้องเพื่อนนะ ไปนะเพื่อนบ๊ายบาย
รักนะรักนะเด็ก
รักแน่รักแน่เด็กโง่